สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเรานะครับที่ร้าน Thunderbike นนทบุรีนะครับผม
ค่ะ
วันนี้นะฮะเราจะพามาชมรถนะครับตัว NAKED นะครับมีให้เลือกหลาย
ค่ะ
CC เลยนะฮะตั้งแต่ 300 CC ขึ้นมานะครับถึง
อืม
650 เลยนะฮะ
ค่ะ
สำหรับมือใหม่นะครับหรือผู้หญิงท่านใดที่สนใจรถบิ๊กไบค์นะครับ ที่ร้านเรามีให้เลือกเพียบเลยนะฮะร้านเรานะมีโปรโมชั่นดีๆมากมายเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ครับโปรโมชั่นร้านเรา
สำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ที่ร้านเรายังฟรีในส่วนของค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์เหมือนเดิมนะคะ
ครับ
มีบริการขนส่งให้ทั่วประเทศเหมือนเดิมนะคะรวมไปถึงภาษีพรบค่าโอนทะเบียนทุกอย่างเราฟรีให้หมดเลยเอา
ใช่ครับ ใช่ครับจัดส่งรถให้ฟรีด้วยนะครับ ทั่วประเทศ
ที่สำคัญทั่วประเทศรถทุกคันเรามี
ใช่ครับ
warranty หลังการขายให้พร้อมเลยนะคะ ลูกค้า
ใช่ครับ
ไม่ลีลาค่ะพี่ตั้มเดี๋ยวพาดูคันแรกกันเลยค่ะ
อ่ะ มาเลยนะฮะคันนี้นะครับพามาดูกันนี้กันก่อนนะครับ Kawasaki นะครับ Z650 นะครับสีขาวเฟรมเขียวนะฮะคันนี้จดทะเบียนปี 2017 นะครับวิ่งมาแค่เพียง 2,000 กิโลเมตรนะฮะเราเปิดที่ราคา 119,000 บาทนะครับคันนี้บอกเลยว่าสภาพสวยมากโคมไฟใสๆนะครับไฟลิ่งสีเดิมทั้งคันนะฮะรถวิ่ง 2,000 กิโลเมตรแท้ๆนะครับมีการ์ดหม้อน้ำมาให้ครบเลยนะครับแข้งเครื่องสีเดิมนะฮะไม่มีเก็บไม่มีทำนะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดท่อแต่งครับทรง Akrapovic นะครับ ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าสภาพสวยมากๆเลขไมล์แท้ๆแน่นอนนะครับ สวยเลยครับคันนี้
มาดูคันถัดมาค่ะ เป็นเจ้า Kawasaki ER6N นะคะ โฉมนี้รอบคันเป็นสีดำทั้งคันแบบนี้เลยนะคะ รถคันนี้ค่ะ จดทะเบียนปี 2012 นะคะ เลขไมล์ 22,000 กิโลเราขายอยู่เพียง 79,000 บาทเท่านั้น คันนี้จะมีกระจกแต่งมาให้พร้อมค่ะ ชิวหน้านะคะ แต่งมาให้พร้อมเลยค่ะ ลูกค้านี่ไฟหน้านะคะ เคลือบฟิล์มมาเรียบร้อยยางใหม่ๆค่ะพี่ๆนะคะ ยังมีในส่วนของกาดหม้อน้ำกันล้มแต่งนะคะ ลูกค้าเรามีให้ครบเซตเลยนะคะ รอบเครื่องยนต์สภาพสวยๆที่สำคัญคันนี้มีท่อแต่งนะคะ ลูกค้ามาให้พร้อมนะคะ รวมไปถึงท้ายสั้นแต่งให้พร้อมด้วยบอกเลยว่าสภาพสวยเลยนะคะ ใครชอบถูกใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ
อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับเจ้า ER6N นะฮะนี่คันนี้ทำสีส้มมาสวยๆเลยนะครับรถคันนี้ครับปี 2013 นะครับเลขไมล์ 54,000 กิโลนะครับราคา 75,000 บาทเท่านั้นนะคะขออนุญาตขายเป็นเงินสดนะนี่ของแต่งมีมาให้เพียบเลยนะสำหรับคันนี้นี่ยางใหม่ๆเลยนะครับหน้าหลังนะฮะลายสายฟ้าด้วยนะครับกาดหม้อน้ำมีมาให้ครบเรียบร้อยนะฮะสปอตไลท์กันล้มมีให้หมดแล้วนะครับ นี่เครื่องยนต์สวยๆเดิมๆนะฮะ เกียร์โยงแต่งมีมาให้ครบนะฮะท้ายสั้นแต่งมีครบเลย
มาดูคันนี้ต่อนะครับคันนี้นะครับเป็น Kawasaki Z400 SE นะครับตัวนี้เป็นตัวโฉมแต่งจากศูนย์เลยนะครับคันนี้รถปี 18.19 นะครับวิ่งมา 19,000 โลนะครับเปิดที่ราคา 115,000 บาทนะฮะ ครับตัวนี้นะครับสภาพสวยเดิมโรงงานเลยนะครับมีชิวหน้าแต่งมีการ์ดหม้อน้ำมาให้ครบจากโรงงานเลยนะครับ มีชุดกันล้มมาให้ด้วยครับคันนี้นะฮะแล้วก็คันนี้มีชุดแต่งครับเป็นลายสติกเกอร์ลายพิเศษนะครับแต่งมาใหม่ทั้งคันเลยนะครับแล้วก็มีชุดท่อแต่งนะครับทรงลั่นๆเลยคันนี้นะฮะยางหน้าหลังสภาพใหม่ๆนะครับพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ
มาดูอีกหนึ่งคันค่ะ เป็นเจ้า Z400 SE นะคะ รอบคันคันนี้จะเป็นสีดำเหมือนกันเลยนะคะ รถคันนี้ค่ะจดทะเบียนปี 2020 เลขไมล์ 27,000 กิโล คันนี้เราเปิดราคากันอยู่ที่ 109,000 บาทเท่านั้น ที่สำคัญคันนี้เครดิตดีเริ่มต้นเป็นฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ให้ดูชุดหน้านะลูกค้าสภาพสวยๆยางค่ะ ลูกค้าก็ใหม่ๆแบบนี้กันไปเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้จะมี แต่งในส่วนของกาบหม้อน้ำนะคะกันล้มมีมาให้พร้อมนะคะ รอบเครื่องยนต์สวยๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวท่อค่ะ เป็นท่อแต่ง Rio Win นะคะ ลูกค้ามีมาให้พร้อมนี่ยางหลังเต็มๆแบบนี้เลยค่ะ ใครชอบถูกใจก็ติดต่อกันมาได้เลยนะคะ
อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับเจ้า Z400 นะฮะนี่สภาพรถมาสวยเลยนะคันนี้ รถปี 2019 นะครับเลขไมล์ 20,000 กิโลนะครับคันนี้นะเครดิตดีฟรีดาวกันไปเลยนะครับนี่กระจกแต่งมีมาให้ครบนะฮะหน้าไมล์สวยๆนะครับนี่ไฟหน้าสวยนะครับ นะฮะกาดหม้อน้ำมีมาให้ครบนะฮะเครื่องยนต์สวยๆเลยไม่เปิดไม่รื้อนะนี่กันล้มมีให้นะครับคันนี้มาพร้อมท่อแต่งทรง Akrapovic นะฮะ นี่ท้ายสั้นแต่งมีให้ครบ
มาดูจากค่าย Yamaha กันบ้างนะครับคันนี้นะครับเป็นเจ้า Yamaha MT03 นะครับ คันนี้รถจดทะเบียนปี 17 นะฮะวิ่งมา 36,000 กิโลเมตรนะครับคันนี้เปิดราคาเพียง 75,000 บาทนะฮะ คันนี้ก็จะมีของแต่งนะครับมีพวกมือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับมีตุ๊กตาแฮนด์แต่งมีชิวหน้านะครับ มาดูส่วนด้านล่างกันบ้างตัวนี้ก็จะมีชุดการ์ดหม้อน้ำมานะครับ สภาพสวยเลยครับมีชุดกันล้มมาให้ด้วยนะครับคันนี้นะครับรถสภาพสวยเลขไมล์แท้นะครับตัวท่อยังสวยใสใหม่ๆเลยนะครับแล้วก็ยางหน้าหลังนะครับได้ยางสภาพใหม่ๆเลยนะครับพร้อมใช้งานยาวๆได้เลยนะครับ
แต่มาดูคันสุดท้ายของเราค่ะ เป็นเจ้า Yamaha MT03 คันนี้เป็นสีน้ำเงินดำนะคะ ลูกค้าคันนี้รถจดทะเบียนปี 2020 เลขไมล์วิ่งมาเพียง 20,000 กิโลเท่านั้น เราเปิดกันราคา 99,000 บาทนะคะ ลูกค้าคันนี้ก็สภาพสวยๆนะคะ ลูกค้านี่ชุดหน้าใหม่ๆแบบนี้เหมือนกันเลยนะคะ ตัวยางค่ะ ลูกค้ายังใหม่เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้า รอบเครื่องยนต์ก็สภาพสวยๆเลยค่ะลูกค้าคันนี้ยังใส่ในส่วนของท่อเดิมมาอยู่นะคะลูกค้าแล้วก็จะมีท้ายสั้นแต่งมาให้คุณลูกค้าพร้อมแบบนี้เลยนะคะโอ้โหพี่ตั้มวันนี้คัดมาก็สภาพสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะใครที่กำลังตามหารถแบบขับง่ายๆนะคะใช้งาน
ใช่ครับ
สบายๆตอบโจทย์กันเลยนะคะลูกค้าฝากพี่ตั้มย้ำโปรนิดนึงค่ะสำหรับเดือนนี้มีโปรอะไรบ้างคะ
โปรโมชั่นร้านเรานะครับเรามีบริการค่าจัดไฟแนนซ์นะครับฟรีนะฮะทั่วประเทศนะครับมีบริการจัดส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับ
ค่ะ
นะฮะมีบริการเปลี่ยนสวิตช์น้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับก่อนจัดส่งนะครับ
ใช่ค่ะ
สบายใจได้เลยนะซื้อกับร้านเราจบที่เดียวได้เลยนะครับ
สบายใจได้เลย ได้เลยที่สำคัญที่ร้านเรานะคะรับเทิร์นรถนะคะทุกรุ่นทุก
อ่า
CC นะคะลูกค้าสำหรับใครที่มีรถเก่าไม่ได้ใช้งานอยากจะเพิ่ม
ใช่ครับ
CC หรือลด CC ก็สามารถติดต่อพวกเรากันเข้ามาได้นะคะลูกค้า
ครับผม
เอาล่ะวันนี้อาจจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่ะเดี๋ยวพบเจอกันใหม่คลิปรีวิวหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ